พระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ 10 หัวข้อ 51 ก็สมัยนั้น ในพระนครพันธุมดีราชธานีมีภิกษุอาศัยอยู่มากประมาณ 6,800,000 รูป ภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ผู้เสด็จเร้นอยู่ในที่ลับเกิดความรำพึงในพระทัยว่า บัดนี้ในพระนครพันธุมดีราชธานี มีภิกษุสงฆ์อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากประมาณ 6,800,000 รูป ถ้ากระไร เราพึงอนุญาตภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประโยชน์แก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความอนุเคราะห์สัตว์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แต่อย่าได้ไปทางเดียวกันสองรูป เธอทั้งหลายจงแสดงธรรมงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด จงประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงในโลกนี้ ในโลกนี้สัตว์พวกนี้ที่มีกิเลสเพียงดังธุลีในดวงตา ในจักษุบางเบายังมีอยู่ เพราะไม่ได้ฟังธรรม สัตว์พวกนั้นจักเสื่อมไปเสีย สัตว์พวกนั้นจึงเสื่อมเสียไป ผู้ที่รู้ทั่วถึงธรรมได้จะยังมี แต่ว่าโดยหกปีหกปีล่วงไป พวกเธอพึงกลับมายังพระนครพันธุมดีราชธานี เพื่อแสดงปาฏิโมกข์ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแล ท้าวมหาพรหมองค์หนึ่งได้ทราบความรำพึงในพระทัยของพระผู้มีพระภาคพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ด้วยใจแล้ว จึงได้หายตัวไปที่พรหมโลก ไปปรากฏอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาค พระอรหันตสัมมาสัมพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี เปรียบดังบุรุษที่กำลังเหยียดออกซึ่งแขนที่คู้ไว้ หรือคูเข้าซึ่งแขนที่เหยียดออก ฉะนั้น ดูกรภิกษุทั้งหลาย ทันใดนั้น ท้าวมหาพรหมนั้นกระทำผ้าอุตราสงค์ เฉียงบ่าข้างหนึ่ง ประนมอัญชลีไปทางที่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีประทับอยู่ ได้กราบทูล พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้อนี้เป็นอย่างนั้น ข้าแต่พระสุคต ข้อนี้เป็นอย่างนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บัดนี้ในพระนครพันธุมดีราชธานีมีภิกษุสงฆ์อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ประมาณ 6,800,000 รูป ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงอนุญาตภิกษุทั้งหลายเถิดว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงจาริกไปเพื่อประโยชน์แก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์สัตว์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แต่อย่าได้ไปทางเดียวกันสองรูป ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงแสดงธรรม งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด จงประกาศพรหมจรรย์พร้อมอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ในโลกนี้ สัตว์พวกหนึ่งที่มีกิเลสเพียงดังธุลีในจักษุเบาบาง ยังมีอยู่ เพราะไม่ได้ฟังธรรม สัตว์พวกนั้นจึงเสื่อมเสียไป ผู้ที่รู้ทั่วถึงธรรมได้จักยังมี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าแต่พระผู้มี แม้ข้าพระองค์ก็จักกระทำโดยที่จะให้ภิกษุทั้งหลายกลับมายังพระนครพันธุมดีราชธานี เพื่อแสดงพระปาติโมกข์โดย 6 ปี 6 ปีล่วงไป ดูกรภิกษุทั้งหลาย ท้าวมหาพรหมนั้นได้กราบทูลดังนี้แล้ว ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าวิปัสสี กระทำประทักษิณแล้ว หายไปณที่นั้นเอง หัวข้อ 52 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ในเวลาเย็นเสด็จออก จากที่เร้นแล้วตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย มาว่าภิกษุทั้งหลาย วันนี้ เราไปเร้นอยู่ในที่ลับ เกิดความรำพึงในใจว่าในพระนครพันธุมดีราชธานีมีภิกษุสงฆ์อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ประมาณ 6,800,000 รูป ถ้ากระไร เราพึงอนุญาตภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประโยชน์แก่ชนเป็นอันมาก เพื่อสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์สัตว์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทพดา และมนุษย์ทั้งหลาย แต่อย่าได้ไปทางเดียวกันสองรูป เธอทั้งหลายจงแสดงธรรมงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถ พร้อมทั้งอรรถ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ในโลกนี้ สัตว์พวกที่มีกิเลสเพียง ธุลี ในจักษุบางเบา ยังมีอยู่ เพราะไม่ได้ฟังธรรม สัตว์พวกนั้น จึงเสื่อมเสียไป ผู้ที่รู้ทั่วถึงธรรมจะยังมี แต่ว่า โดยหกปีหกปีล่วงไป พวกเธอ พึงกลับมายังพระนครพันธุมดีราชธานีเพื่อแสดงปาติโมกข์ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ทันใดนั้นแลท้าวมหาพรหม องค์หนึ่ง ได้ทราบความรำพึงในใจของเราด้วยใจ แล้วจึงหายตัว ที่พรหมโลกมาปรากฏเฉพาะหน้าเรา เปรียบเสมือนบุรุษที่กำลังเหยียดแขน ออกซึ่งแขนที่คู้ เข้าไว้ หรือ คู้เข้าซึ่งแขนที่เหยียดออก ฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย ที่ท้าวมหาพรหมนั้นกระทำ ผ้า ภิกษุทั้งหลายที่นั่นท้าวมหาพรหมนั้นกระทำผ้า อุตราสง เฉวียงบ่าข้างหนึ่ง ประนมอัญชลีมาทางเรา พูดกับเราว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้อนี้เป็นไฉน ข้อนี้เป็นอย่างนั้น ข้าแต่พระสุคต ข้อนี้เป็นอย่างนั้นบัดนี้ ในพระนครพันธุมดีราชธานีมีภิกษุสงฆ์อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ประมาณ 6,800,000 รูป ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้า ขอพระผู้มีพระภาคจงแสดงจงอนุญาต ภิกษุทั้งหลายเถิดว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเที่ยวจาริกไป เพื่อประโยชน์แก่ชนเป็นอันมาก เพื่อสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทพดา และมนุษย์ทั้งหลาย แต่อย่าได้ไปทางเดียวกันสองรูป ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงแสดงธรรมงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด จงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ในโลกนี้ สัตว์พวกที่มีกิเลสเพียง ดังธุลี ในจักษุเบาบางยังมีอยู่ เพราะไม่ได้ฟังธรรม สัตว์พวกนั้น จึงเสื่อมไป ผู้ที่รู้ทั่วถึงธรรม ได้จะยังมี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แม้ข้าพระองค์ก็จะกระทำ ข้าแต่พระองค์ ผู้เจริญ แม้ข้าพระองค์ก็จะกระทำโดยที่ทำให้ภิกษุทั้งหลายกลับมายังพระนครพันธุมดีราชธานีเพื่อแสดงพระปาติโมกข์โดย6 ปี 6 ปีล่วงไป ภิกษุทั้งหลาย ท้าวมหาพรหมนั้นพูดกับเราดังนี้แล้วไหว้เรากระทำประทักษิณ แล้วหายไปในที่นั้นเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาต พวกเธอจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประโยชน์แก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แต่อย่าได้ไปทางเดียวกันสองรูป ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย จงแสดงธรรมงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด จงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ในโลกนี้สัตว์พวกที่มีกิเลสเพียง ธุลีในจักษุ เบาบางยังมีอยู่ แม้ไม่ได้ฟังธรรม สัตว์พวกนั้นจึงเสื่อมเสียไป ผู้ที่รู้ทั่วถึงธรรม ได้ยังจักมี แม้เราก็จะกระทำโดยที่ให้พระนครพันธุมดีเป็นสถานที่ อันเธอทั้งหลายพึงกลับมาแสดงพระปาติโมกข์โดย6 ปี 6 ปีล่วงไปดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแลภิกษุทั้งหลาย ได้เที่ยวจาริกไป ในชนบท โดยวันเดียวเท่านั้นโดยมาก